แบบนี้
มันทำแค่นี่ไง แค่นี้เองอ่ะ
อุ้ยหมู
มันทำแค่เนี้ย ทำแค่เนี้ย
เห็นหน้าบานหมดเลย
ทำแค่เนี้ย
อ๋อ
ผมไม่ให้ผ้าเช็ดหน้ากันเป็นแฟนกันนะ
ใช่เป็นแฟนกันห้ามใส่ห้ามให้ผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ห้าม
ห้ามซื้อน้ำหอม ห้ามซื้อเสื้อผ้าให้กัน
ซื้อของให้กัน
คือซื้อได้แต่ห้ามซื้อของให้กัน เฮ้ย ซื้อได้แต่ห้ามซื้อผ้าเช็ดหน้าของต้องห้ามอ่ะ
อะไร
ก็
ผ้าเช็ดหน้าห้ามซื้อให้ไม่ว่าจะแฟนหรือว่าอะไรทั้งนั้น
เราไม่งั้นมันก็เลิกกันเราชิบหายไปหมด
แล้วแต่คนจะถือนะแต่ว่า
เราโคตรถือ
เราอะถือ <laughs> เราถือไม่ว่าจะใครทั้งนั้นอะ
รองเท้าห้ามซื้อให้กันนะจ๊ะ
ไม่เคยซื้อผ้าเช็ดหน้าเพราะว่า
งั้นมึงก็ตั้งคนเอาตังเองเลยนะจ๊ะ
ซื้อเองอยากได้ซื้อเองเพราะเราจะไม่ซื้อให้ <laughs>
หาที่ก่อน
โหใครไปกินโออิชิเกินละสิ
บ้า เมื่อวานวันนั้นตั้งนานแล้ว มันไอ้ ทำอะไรตอบได้
ตาม มิมลูกตามเข้าไปอะ
ลูกติยาปอน
โอ้ยใกล้ไป ไหนหมายนะไม่เข้ากล้อง
วันนี้เตรียมพร้อมแต่ไม่ได้ไปวิ่งนะจ๊ะ
อดวิ่งฝนตกก่อนว่าจะ
รีบทำตัวเอง
ไม่ลดสักโลอะ วิ่งไป3-4 วันนี้ไม่ลดสักโลอะ
กินจ้า ตัว M
<laughs> วันนั้นแบบ หอยทอดค่ะ
นะ ตัว M เมื่อกี้ A ไม่ได้ส่ง น้องพาบอกเลยบูมด่า
ทำตัวบีดีกว่าตัวบี
ทำ A ไปแล้ว
<laughs> ตัวเอ็มมาของพี่
อืม
มดมด
และ A อะ
เอไหน
ไม่รู้ A A
ไม่เคยมีนะเอไม่เคยมี
A
พอยัง <laughs> มีอะไรจะพูดอีกไหม
สต็อปดูดีกว่า บ๊ายบาย
บายบาย หุยดูหวน พัดลมอ่ะ